สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Line rangers หกปีครึ่งแล้วครับกับเกมนี้ Line rangers วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาครับ ผมจะมาสุ่มกาชา special กาชานะครับ อีเวนต์ฉลอง หกจุดห้า ปี ผมมีหมดแล้วนะครับเนี่ยผมยังไม่มีตัวเดียวก็คือบาวตัวตลกนี่แหละ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่า ผมหวังว่า จี เอ็ม น่าจะนอนแล้วล่ะ จริงๆผมเปิดตัวเนี้ย ผมอยากจะได้ตัวบินกับตัวกันบินนะครับ เพราะว่าเจอ พี วี พี มีทีม ที่มีตัวกันบินกับตัวบินมาทีไรนี่ผมโอ้โห น้ำตาจะไหลเลยสู้ไม่ได้เลยถ้าเจอตัวบินมาเนี่ย สูตรตามสูตรครับยกเลิก เฮ้ย มือลั่น ไม่เป็นไรครับ จี เอ็ม นอนแล้ว ส่งตัวบินมาให้ผมหน่อยเถอะ อยากได้มากเลยผมไม่อยากได้มากเท่าไหร่ไอตัวตลกอะถ้าได้ก็ดีโอ้โห อะไรเนี่ยโจรสลัดนกฮัน ตัวบิน อยากได้ตัวบินดำน้ำมาเลยนะ อืม แปดดาว ออกดีนะครับ เหลืออีกสามตัว โอ้ย บินมาเลยครับขี่เมฆลอยมาเลย ลอยนิดเดียว เอ็ดเวิร์ดบินโอ้โห จี เอ็ม จี เอ็ม ตื่นหรือเปล่าเนี่ย ผมกะว่าจะลอยกลางดึกๆหน่อยให้ จี เอ็ม นอน จี เอ็ม ไม่นอนนะผมว่าเนี่ย มาแล้วตัวบินโอ้โห ลุ้นตัวสุดท้ายครับ กันบินก็ได้มาโอ้โห ครบแล้วนี่หว่า โอ้ สามดาวเพียบเลย เฮ้ยไม่ใช่สามดาวดิแปดดาวดิ อันต้าหนึ่งตัว แปดดาวสี่ตัว มีตัวไหนที่ใช้ได้บ้างเนี่ย เดนนี้นี่ใช้ไม่ได้ บาวดำน้ำก็ใช้ไม่ได้ เซนดี้เรปเตอร์ก็ใช้ไม่ได้ ฮันถังโอ๊กก็ใช้ไม่ได้ โคนี่ก็ไม่ได้อะ ไม่ใช้ไม่ได้ทั้งตัวเลยครับ โอ้ ขอตัวบินกับตัวกันบินหน่อยก็ไม่ได้นะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เปิด กาชา ฟรีครับ เหลือกี่ตัวนะผมดูก่อน ผมจะมาเปิดอีกรอบอยู่คราวหน้า ผมมีอยู่หกตัว ผมเหลืออีกสี่ตัว เดี๋ยวเราครบเป็นสิบ เปิดได้อีกทีเดี๋ยวผมไม่มีอ่ะ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาดูวิดีโอนี้